เบ็ดปิงก็สิฮอด
ได้ล่ะ
ครับ
เป็นไดเชียว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ของมาหอนยกของแล้วเนี่ยพอดี
ได้ยังอะ
มาเห็นมาเห็นตัวนี้เลยสิพาพี่เจ้าปากไป ลองเบิ่งอีกรอบนึงว่าจะได้บ่นี่
ไปใส่หนูอะ
แมน
ดักหนูอะ
แมนเดี๋ยวอยู่ซื่อ
โอ้ย
พอมื้ออื่นพอดี
เอาบ่เบียร์บ่
บ่เบียร์เด้
ป๊าด
แซ่บอยู่เด้
ติ
ครับ
อาหารแลงมื้อนี้บ่งานดึก
บ่อาหารเช้าพุ่นละแรกนี่ถ้าได้คิดอยู่ว่าจะเอาอิหยัง
ติ อืม
ได้คิดอยากเผาปลาอยู่เด้แนวคนบ่กินหมูหมูกระทะเนาะ
เอาว่ากันจั่งว่ากันตั่ว
เอา ได้เด้อล่ะไปเอาปลามาเผาก็ได้
กินหมูกระทะบ่เป็นเนาะ
เอ้า
นางเดินนี่เลยนี่เออ
เดี๋ยวปลาซิวมาปิ้งก็ได้
ได้หยังกินล่ะ
จังว่ามื้อนี้ว่าสิอั่นหาแนวมาเฮ็ดกิน อันฉลองวันเกิดย้อนหลังยายกบ
อืม
แม่กบเฮานี่ล่ะพี่น้อง
อืม
ฉลองเดือนหนึงเท่านั้นเนาะ
เออฉลองเดือนหนึ่งของเอ่อการตั้งวงพร้อม การทำวงของเพชรลำเพลิน
อืม อืม
เดือนหนึ่งก็สาม EP ก็โอ้สุดสุดยอดเลยพี่น้องเฮาเนาะ
อืม
กำลังดี
ทีมงานเฮาก็ตุ่มกัน เออพอ EP สี่นี่เฮาก็สิเข้าบ้านมาฮอดมื้อนี้ก็สิมาเตรียมกันพี่น้องเตรียมงานกันนะคะสำหรับ
อืม โอเค
EP สี่
คือเห็นว่าลูกสิเข้ามาหา
นี่โน่
แม่น
แม่นยังไง
หึ
มาจังได
เอ้า ก็สิมาคุยเรื่องการเรื่องงาน
อืม
เตรียมการเตรียมงานให้พ่อนี่แหล้ว
เอาตัว
ก็สิหาอุปกรณ์ดนตกดนตรี
มาแล้ว
ไว้
เพิ่นมาแล้วเพิ่นมาแล้ว
มาไว้ใส่วง
บ่
อยู่ไสล่ะ
เอาตั้งการให้
จอดรถอยู่
จังซั่นแล้วลูกหลานเนี่ย
จอดรถอยู่ที่ว่างใดล่ะ
บ่ก็เดี๋ยวนี้ก็เฮ็ดงานอยู่นำอาวอยู่ก็เฮ็ดงาน
แล้วมอไซค์ไปไส
อ๋อ
นำอาวโจเฮ็ดงานนำอาวโจไปพร้อมเฮ็ดงานนำพ่อก็คือเป็นที่ปรึกษาให้พ่อเรื่องดนตรีซื่อ
ครับ แม่นแม่นแม่นเป็นเบื้องหลังให้
แต่ว่ายาม จริง ๆ แล้วก็ให้ไปนำอาวโจ
แม่นก็ให้มัน
เออคันบ่มีอาวโจก็มาหาพ่อก็บ่เป็นหยังบ่ได้ซีเรียส
อันใด ก็อยากให้มัน
เพิ่นเพิ่นอยาก
มาเบิ่งพวกเขาสายดนตรีอยู่แล้วเนาะ
อืม
สายดนตรี
เพิ่นอยากมาคุยกับแม่เรื่องเพิ่นสัญญา
หึ
แม่สัญญากับเพิ่นว่าคันอ่า EP นี้เบิ่งเงินก่อนเพิ่นอยากได้กลอง
อาๆ เอา เอาตัวกลอง
อืมเพิ่นอยากได้กลองบัดนี้เพิ่นเลยโทรมาแม่หนูสิออกไปคุยกับแม่เด้อว่าซั่น
ไสล่ะ
เออ เอาเอิ้นมาตัวไหนล่ะมาลูกมา
ไสล่ะ เอ้า
ย่อมา
แบบใดเอา
โอ้ มาแล้วเว้ย
เอ้า
เออ
สิเอาแบบใดก็ เอา
เอาเดี๋ยวนี้เลยครับเร็วๆนี้แหละ
เอา
บ่ราคาจังได
มานั่งกันลูกมามานั่งกันเร็ว
เอาอย่างไรก็ลูกว่ามาเอาเนี่ยเอา
มาหาแม่แหม
นั่งกัน
อ๋อมาเอวแม่ว่า
เออ
เลือกเองเลย
ฮะ
อยากได้เงินแสนหนึ่งครับ
อ้าว
มาแอ่วแม่อยากได้เงินแสนหนึ่ง
แม่น อยากได้เงินแสนหนึ่งครับ
เอามาหยังเงินแสนหนึ่งคือบ่โพด
เอาไปซื้อกองครับ ซื้อกองมาประจำวงเพชรลำเพื่อนนี่แหละครับ
โอ้
แสนหนึ่งครับ
มันเป็นแสนปานนี้ติราคากลองนี่ครูบาเอ้ย
แม่นครับคือแสนหนึ่งนี่มันพร้อมทุกอย่างคือกล่องมันได้มาตรฐานสามารถอยู่ได้อีกห้าปีสิบปีครับ คือ
อืม
แล้วมันเป็นเศร้าของเจ้าของที่จะต้องหมุนหมุนเองแต่งเองกล่องประจำวงครับ
โอ
คือมัน้สิเป็นเอกลักษณ์ว่ายังไงครับ
เป็นความคิดของไผนี่
ของคิดของผมนี่แหละครับ
<laughs>
เอา
ไม่เอา
ไม่
มามีกับไม่เอาเอาเงินแสนนี่แหละครับ
คือแอวง่ายแท้เอ้อมันคือยังแอวหนูอยู่ติลูกเบิ่งเอาดูนี่
เขาสิไปดักอยู่เด้
โอ้ยแอวเงินแสนบ่นี่แหม
บ่ถ้าถ้าเกิดมันได้
ฮะ
หลายปีเหมือนนั้นก็ก็เป็นตาคิดอยู่เด้
ฮะ
มามันเป็น
ใช้ได้หลายปีไหม
ธุรกิจระยะยาวครับธุรกิจ
แม่นระยะ
มามา
ระยะยาว
ยาวไป
มามานั่งดีๆมานั่ง
โอ้ยสิย่างไปไสมาบอกกับแม่ติล่ะโอ
โอ้อาย
้ย
เอ้ย
กล้องครับ
ไอ้ก็เหี้ย
ฮะ อายเฮ็ดหยังเปิดปากดู
อ่า
เอากล้อง
เบิ่งหน้าเป็นจั่งใดเดี๋ยวนี้เป็นตาตีกลองได้บ่พู้นน่ะ โอ
เออ
คือคือว่าจั่งซี้เดะบาดนี้
้ย
อ่า
แม่ว่า
ครับ
คุยกันเนาะแม่ว่าอั่นถูกกว่านี้ถูกกว่านี้มีบ่ลูกแสนหนึ่งที่แม่สิหาได้เดะบ่ธรรมดาเดะเงินแสนเนาะ
จักมีบ่มีแล้วตอนนี้
เออจักมีบ่มีเดะเดี๋ยวนี้บัดนี้เพิ่นเลยบอกว่าเพิ่นก็เว้าเหตุผลแล้วว่า
อืม
อืม
หมอลำระดับไอ้วงหมอลำระดับนี้ต้องใช้กลองอย่างดี
อื
อืม
มครับ
เพิ่นว่ามันก็สิได้ซุอย่างเพิ่นว่าแม่ก็บ่รู้นำดอกคือซุดาซุอย่างคือหยังเอาเว้าพ่อพ่อทูนฟังดูลูก
ครับก็แสนหนึ่งมันคือได้ระดับดีเลยแหละครับ
แบบดีได้ใช้งานได้หลาย
อืม
แม่นครับ
ปีเลยเห็นบ่ลูก
เออ สามารถใช้งานระยะยาวคือคันเราใช้ราคาถูกบางเที่ยมัน
การัน อืม
เขาเอิ้นว่ามันอาจจะบ่ก็ได้อยู่แต่ว่าคือจั่งขับมอไซค์แหละครับ
อืม
ขับรถธรรมดากับขับรุ่นระดับสูงสูง
อืม ครับ
โอ
อืม
มันก็การสิใช้งานก็สิต่างกันจักหน่อยครับ
้
อืม
โพดแล้วความคิด
เพราะว่าก็บ่มีความรู้เรื่องกลองตีกลองบ่เป็นดอกแต่ว่าฟังออกนะครับ ฟังออกจูนกลองได้
อืม คือ
ครับ
ผ่านหูผ่านหูเราเราต้องรู้แล้วปึ๊บปึ๊บแบบนี้แบบนี้แม่นบ่
โอ้
แม่นครับ
แต่ก็คือ ถ้าราคาแสนหนึ่งเนี่ยการันตีว่ามันใช้งานได้หลายปีบ่ลูกแม่นบ่
แม่นครับก็สิมัน มันก็สิแต่งเติมไปเรื่อยเรื่อยได้ไหมครับ คือ body กลองมันดีอยู่แล้วจั่งซี้นะ
อืม
เราสิแต่งเติมแค่ฉาบแค่แขไปเรื่อยเรื่อยจั่งซี้ครับแต่ซุมนี้มันสิแตกเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับ
อืม
ก็ญ้อนมันแอ่ว
อืม
โดนแล้วแหมว่าแอ่วพ่อแอ่วแม่ตั้งแต่โดน
ครับ อยากได้อีหลีก็แม่นกลองประจำวงนี่แหละครับ
เพื่อว่าเพื่อ คือว่าประดับวง
แม่นครับ
หมอลำแบบ
คือมันมัน
ประเภทวงใหญ่เลย
มัน มันต้องมีกลองครับ คือ
เอากล่องที่พ่อซื้อไว้ให้เดะ
โอ๊ย มันก็เก่าลุย
กล่องเพิ่นพู้นเดะล่ะ
เพิ่นอยู่ล่ะรุ่นเพิ่นยี่สิบปีแล้ว
เอ้ย
เอ้า มันก็สิบ่พอตีได้อยู่บ่
อันนี้สิไปเอายี่ห้ออิหยังบัดนี้แม่ว่า
เออ
อันนี้ทันได้รู้ครับ ต้องไปเลือกที่ร้านเลย ตั้งเรียงกันไปให้เพิ่น
แต่คือเกณฑ์นี่
ไปถูกแม่นครับ
เกณฑ์นี่มันสิโอเค มันสิเป๊ะ
ยี่ห้อใดดีเบิดครับแต่ตอนนี้เราไปเบิ่งก่อนว่า
อืม มันอยู่ที่เราว่าเลือกเป็นหรือบ่เป็น
สิถูกใจถูกใจรุ่นใดครับ
ป๊าด
คือมักเบิด
แต่ซื้อกล่องซื่อๆก็สิเป็นแสนเนาะ
คันบ่ราคานี้มันก็
ฟังมันไหล
หึ
มันก็บ่สุด
อืม มันบ่สุด
แล้ว
แม่นครับ
มันมัน
บัดนี้อั่น
มันบ่สุด
แม่ได้ยิน
เอ็ดดี้
ครับ
สาวบ่ถึง
เห็นบ่นี่น้องสิมาแอ่วพ่อกับแม่เอาเงิน
เอาแสนหนึ่งผมว่าเอากวางหนุ่มเอากวางเงาสักอย่างถือว่าหลายถือว่าหลายอันนึงเงินแสนหนึ่งเหรอ
ไปซื้อกล่องแสนหนึ่ง เออ เออ
เอากวางเงาไปทั้งที่มาถือว่าหลาย
สิได้หลายหน่วยเดะเนาะ
หลายหน่วยเลยทั้งน้ำมาง่าทั้งสาบทั้งแกงไปทั้งอย่างนี้
เออ โอ้ก็สิม่วนงันกันดีแท้
วางงั้น
แม่ก็คิดอยู่เดะล่ะว่าอั่นแม่คิดว่าอยู่เข้าบ้านนี่โอ๊ยสิมาแอบเอากองอีหลีซะซะบ่ว่าซั่นแม่นอีหลีพี่น้องเอ้ยบาดนี้บาดนี้จั่งซี้เดะบัดนี้
เออ อืม อืม
เพิ่นเว้าอยู่ความหนึ่งอยู่เดะพ่อเสี่ยว
ครับ ครับ
ว่าเอ้า
ลองถามลูกเบิ่งดู
คันได้เงินคันได้กองคันได้กองนี่หนูสิขึ้นเวทีเอ้าไล่ไล่สิมานี่หนูขึ้นเลย
เออ นี่ลองเบิ่งดูถาม
แต่งตัวใส่ชุดเพชรขึ้นเวที
เอา
เอ้า
เอาแม่
อ้าวมา
เอาตัว
อีหลีบ่
คันได้แสนหนึ่งเนี่ย
เอา
เป็น
เอาอีหลีครับ
เออ
สักขีสักพยานให้แม่เป็น
เออ นี่
เอาเอา
สักขีให้แม่
เอาเบิ่งดูเอาน่ะ
ครูกับน้องไหม
เออ
นั่น
ครู
เป็นสักขี
เอา
กับน้องอะเนาะครู
เป็นสักขี
ป๊
กับแม่ครูกับพ่อเนี่ย
ให้แม่เด้อเอา
าตัว
เออ
ครับ
บาทที่นี่พี่
จวดตัว
ยามมานี่ดูยามมานี่
น้องฟัง
นี่นั่งนี่ลูก
เอา
คุยกับแม่ดีดูนี่
เอา
เอา
พี่น้องฟังดีๆบาท
เข้าไปพ่อทุนเข้าไปนี่
ค่ะ
มา
เว้ากันเฮ็ดกันเนาะ
ป๊าตัว
ครับผม
บาทที่นี่เพิ่นว่าคันแม่ซื้อกองให้
จับกล่อง
คันแม่ซื้อกองให้นี่เพิ่นว่าเพิ่นสิขึ้นเวทีไล่นี่เลย
โอ
อืม
เออห้นูขึ้นหนูใส่ชุดเพชรเลยหนูสิขึ้นลำขึ้นหยังให้เลยนี่
ว่าอีพี่จริง
แม่น
นี่แหละอีพี่ที่ถึงนี่แหละ
บาทนี้บาทนี้แม่สิว่าจังซี่บาทนี้
อืม
เอาที่บอก
แม่สิว่าจั่งซี้
รีบๆนี่
เงินซื้อกลองนี่เอาแสนหนึ่งเนี่ย
อืม
แม่สิยกให้บักหลาซื้อกลอง
ครับ
อืม
ครับ
แต่บัดนี้คันขึ้นเวทีได้มาลงมาไล่ต้องคืนเงินแสนให้แม่เด้
อ่า
โอ้ย
อ้าวแลกเปลี่ยน
โอ้
อ่าเดี๋ยว
เนาะ
ยโอ้
ฟังทันได้จบทันได้จบ
เออเออ อ่าอ่า
เออ
ครับ
คืนให้แม่แต่กลองแม่ยกให้บัดนี้
โอ
โอ้
โอเค
ให้
้
ก็คือเอากลองให้เขาเลยแม่ให้เขาดูแลเอง
ให้เป็นให้ดูแลประจำวง
โอ้
ใช่คือ
เลย
แสดงว่ายืมบ่
ก็ก็คือ
โอ้ยสมัยลูกยืมตัวนี่
คือยกให้เลยเออ
ให้นางดูแลเป็นของนางเลยคือ
อ่า
ครับ
กลองเนี่ย แม่แม่
งานครับ
คือคันบ่จั่งซี้เขาสิเขาสิบ่มีความรับผิดชอบ
ครับ
อืม
อืม
นู่นนี่นั่นเขาขาดเหลืออิหยังก็ต้องบอกแม่เออแม่ตรงนี้นั่นนี่เด้อเด้อแต่ว่าให้ดูแลให้แม่
ครับ
คือถ้าบ่ดูแลมันก็สิเป็นของถิ้มเดะ
แม่นครับ
เออ เพราะว่าคันซื้อมาแม่ก็บ่รู้เรื่องนำกลองเดะบาดนี้นอกจากเจ้าของดูแล
ครับผม
เจ้าของผู้เป็น
อืมต้องผู้เป็นดูแล
ก็คือว่าให้เป็นหัวหน้าแผนกกองไปเลย
นั่นแหล้ว ก็เบิ่งให้แม่ว่าดนตรีอิหยังแหน่แบบใดแหน่ก็ต้องแจ้ง
เบิ่งไปเลย
เอ้า
แม่
นักอาจารย์นักดนตรีเนาะ
จังว่าอยากเป็นหัวหน้าอาจารย์เขา
อืม
สิ
sound engineer พร้อมเด้นี่
นั่นแล้ว
เอาจริงเนี่ยเอาจริงเนี่ย
เอาซุอย่างนี่
เพราะฉะนั้นพี่น้องต้องเป็นสักขีพยานช่วยกันเพิ่นสิขึ้นเวทีบาดนี้
อืม
เอา
เอาเอาแท้เลยเนี่ยเอา
ครับผม
อ่ะ
เอาแท้
แท้เลย
อ
เลยมา
เอาเพราะว่า
คือ
ืม
เพราะว่าไดมอนด์ก็มาขึ้นแล้วเด้ปกติ
อ่ะ อ่าฟังเพื่อน
เออ
เพิ่นสิขึ้น
นะอ่ะ
เอาบอก
กับไดมอนด์
เสี่ยว
พี่น้อง
เด้
กันเสี่ยว
เงิน
อ่ะบอก
กัน
อ่า
เงินแสนหนึ่งว่างมากนี่ตัดจุดเวทาเลยครับ
ว้า
โอ
เฮ้ยเป็นไง
ขี้
้
เพิ่นเพิ่น
คุยเด้อ
เดี๋ยวเฮ้ย
ได้เครื่องกวางได้เครื่องจุดพี่น้อง
เอาแม่ เออบัดนี้
เอาอยากได้ยินคำนี้จะโดน
เออ
เออแม่อยากได้ยินคำนี้แต่
เลยดิ เออ
พ่อเขาก็ได้ยินเด้นี่
บ่
เอา
อีหลีบ่
บ่ขึ้นบ่ขึ้นเวทีไงเนี่ยบ่บ่ถือว่าครับบ่ขึ้น
แมนเข้าใจอยู่
ว้
เวทีเลย
มีแต่คนแบบ
เพราะว่าปกติน้องนี
า
เข็นเครียดให้ขึ้นเวที
น่านี่บ่ได้บ่ได้บังคับยาก
ครับ
นีน่าบ่ได้บังคับยากเดะ
แต่บ่ขึ้นจักเทื่อเลย
มาพวกมิจะยังใจยังเดียว
เออ
อ่านีน่านี่ย่างใส่เลย
มัน
เออ
เล่นไปอย่างเดียว
แต่อ้ายนี่นี่
เห็นกล้องนี่ลบเลย
ว่าแต่เออแต่แต่น้อยๆห้าปีขึ้นอยู่เป็นอันอันหมู่ไอ้ดำแต่กี้เท่ากำกะดำ
ครับ อืม
อืม
แต่หลังจากนั้นพอแต่ขึ้นปหนึ่งปสองมาขี้อายพี่น้อง
อืม
บ่ขึ้น
ส่วนมากสาวใช่ไหมวะ
ว้ายบัดนี้บัดนี้เห็นไอ้เห็นไอ้เห็นไอ้ม่อนมาเห็นไดมอนมาบัดนี้
อ๋อจะ คือ
ครับ
อืม
บอกแม่เด้ว่าอยากขึ้นอยู่แต่ว่าบัดนี้
บ่
แม่มีข้อแลกเปลี่ยน
อืม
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 อืมถ้าได้มาลงมาลัยมาก็ต้องสะสมเงินคืนมาให้แม่ แต่ว่ากลองแม่ยกให้
ให้ดูแล
แม่นครับ
ให้เลย
เลยให้ไปเลยเออ
ครับผม
เออเป็นของเจ้าของเลย
เอาคือแม่ว่าบ่
เอาบ่
เอาบ่
เอาครับ
เอาวันที่แล้วนะบ่า
เออ
เอาครับ
เอา
เอาเอาเดี๋ยวพ่อสิถามบัดนี้
มาได้ได้กวางตัวนี้
อ่า
อันนี้คือเข้าใจอยู่ว่ามาเอว <laughs> แม่เอาเงินแสนนี่
อ่า
คือพ่อก็บ่ได้ยินจากปากแกจักเที่ยดอก
เออเออ
อีหลีน่ะก็บ่ได้ยินคือกันนี่ทั้งก็ได้เว้ากัน
นี่ ถ้าขึ้นเวทีคันตั้งใจขึ้น คือพ่อก็บอกกับอ้าวโจแต่แต่ก่อนพ่อสิเฮ็ดวงอยู่
อืม อืมอืม
ว่า
ครับ
ถ้าอ้ายเฮ็ดวงตั้งแต่พู้นล่ะตั้งแต่เว้ากันก่อนก่อนพู้นถ้าอ้ายมีโอกาสอ้ายก็สิเอานีโน่มาอยู่นำเด้
อืม
แต่ว่าคันอ้ายบ่มีงานก็ให้หลานไปเฮ็ดงานนำแหน่
ครับ
ก็บอกกับน้องอยู่ประจำแต่แต่ก่อนพู้นล่ะ
ก่อนที่สิตั้ง
เออตอนแต่ก่อนที่สิตั้ง
ครับ
ก็เลยว่าเอาหลานไปหาประสบการณ์ ในการเล่นดนตรีแหน่ขึ้นเวทีก็บ่ทันได้ขึ้นก็โดนโดนแต่หลายปีที่ผ่านมาก็เราก็ได้ขึ้นเนาะ
ครับ
บัดนี้ผมก็ได้ยินจากปากแท้ๆบัด
อืม
พ่อเลยว่าสมมุติว่าได้เงินแสนคือแม่ว่านี่ก็สิมีข้อต่อรองแล้วแม่นบ่
อืม
ว่าได้ได้เงินแสนนี่ก็สิเอาไปซื้อกลอง
ครับ
บ่เรียกว่ายี่ห้อกลองครับพ่อก็พอสิรู้อยู่ดอกว่ายี่ห้อใดมันเกรดใดต้องมาใช้กับวงหมอลำระดับใด
ครับ
คันเอามาพัฒนาพ่อก็โอเค
อืม
แต่ว่าแสนหนึ่งคันเอาไป เฮ็ดแนวสิ่งบ่ดี หมายถึงว่าเอาสิไปใช้แบบทั่วไป
แม่น
มันบ่มีง่ายๆเดะเงินหามา
แม่นหาเทื่อสิได้เดะ
รับรองว่าเงินแสนหนึ่งลงกล่องเบิดเท่านั้นครับ
โอ้ยลงสอง
แต่เว้าอยู่นี่ก็สิให้พ่อเอามาแต่ไสเอากับแม่นี่ให้ถามแหน่
เอ้ยบ่มีก็ต้องมีนะครับ
บ่มีกันตั้งหาเอ้า
ตอนนี้
ได้มาครับ ไปจ่ายค่าลูกน้องครับ
แม่น
สมาชิกจนสิเบิด
ครับ
ก็สิเหลือพอได้
แต่ แต่
ค่า
ฝากพี่น้อง FC เด้อแสนหนึ่งถ้าเกิดแสนหนึ่งเนี่ยเขามาสร้างสีสันมาสร้างผลงานแสนหนึ่งสร้างไปเรื่อยๆเรื่อยๆได้เงินล้านได้เงินหมื่นเงินอันนั้นหมื่นเงินแสนเงินล้านไปก็ก็โอเคเด้เนาะบ่แม่นเอาแสนหนึ่งไปถิ่มซื่อๆ
อยู่ค่ากินนี่แหม ก็บ่ได้ว่า
ครับ
อันนี้
ก็บ่ได้ว่า
อันนี้ต้องฝาก
อันนี้คือ
FC เข้าใจอ่า
แมนแสนหนึ่งนี่คือเอามาประจำวงนี่ครับ
อืม
ครับนั่นแหละ
เอามาเฮ็ดให้
บัดนี้ก็คือก็คือเออคันเขา
คือความใช้วง
ของวงเลยครับ
ขึ้นลำ คันได้มาลงมาลัยมาแม่สิให้เขาเก็บเงินบาดนี้
ครับ
เก็บเงินเอาเอาตรงนั้นมาคืนมาให้แม่แล้วแม่ก็สิยกกองให้เขา
ครับผม
บัดทีเดียว
เป็นเป็นสมบัติเขาเลยบัดนี้กองเนี่ย
เพื่อเพื่อไอ้
ให้เขาดูแลเดะบัดนี้
อันนั้นเสียอันนี้เสียก็เอาตัวบ่ไล่เนี่ยไปซื้อคือเก่า
เออให้เขาดูแลเพราะว่าคันคันเขาบ่ดูแลให้แม่คันแม่บ่เว้าจั่งซี้เขาย้านเขาบ่ดูแลของให้แม่
บำรุงนั่นแหละ
อืม ครับ
อืม
ก็สรุปแล้วว่าโอเค
โอเค
รับปากว่า
โอเคครับ
ก็โอเค
เอา
รับปากครับ
ก็โอเค
บ่แม่นว่ารับรับปากนี่คือเดี๋ยวอย่าฟ้าวไป
ขึ้นเวทีนะ อันนี้
รับปากคือขึ้นเวทีแล้วบ่แม่นขึ้นฟ้อนซื่อเด้
เออ
อืม
ขึ้น
ต้อง
ก็ต้อง
ช่วยเด้
ฟ้อนก็ต้องร้องเพลง
รำเดะ
ลำน้ำร้อง
พร้อม
ต้องช่วย
เพราะว่าเขา
น้ำเลย
เด้
ร้องเพลงได้อยู่เดะเขา
อ่า
เออ
ร้องเพลงได้เดะ
เอานักร้องแข่งขันประกวดโรงเรียนเก่าเด้นี่
อืม โอ้เป็นนักร้องประกวด
แต่สมัยป
ร้องร้องได้กว่าพ่ออีกเดะเสียงดี
.5 ป .6
อืม
เสียงได้แม่อยู่เดะ
มันมันแฮ่งบ่ฝึกฝนซื่อ
บ่บ่จับ
อืมคนบ่ฝึก
บ่จับเอาอันตะบัดสุดท้าย
ต้องเลยต้องละ
คนคนบ่ฝึก
คือพอตัว แต่เจ้าเอาตั้งแต่หมองที่ลงอะนะ
เอาเอา เอาเอาเพลงหรือเอาหมอลำกันแล้วแต่ก็เลือก
ว่าดิ
จังไหนก็
มามันล่ะ นั่นแหละ
อันก็คือเมื่อคืนนี่ล่ะแม่แม่บ่เห็นเนื้อเพลงมันเป็นลายๆแม่น
สักสองก่อน
ครับผม
บ่แม่กวักให้ร้องช่วยยังบ่ร้องเพราะว่าเลาจำบ่ได้คือกัน
นั่นแหล้ว มันว่า
ร้องเป็นท่อนเดียวท่อนเลยนะ
อืม
รับเอาถูกเทียนดอกไม้จะมาได้ใจและพรบ่ได้ดีมานะมาเอาเท่านี้แหละถ้าซื้อ
จำได้แต่ท่อนนี้แหละ
ได้ส่ำนั้นล่ะเออ
อย่างของอย่างนั้น
จำได้ท่อนนี้แหละ
โอ
แม่น้
ไอ้นี่มันก็จำได้
เออ
อา
ดีเลยว่ะ
หรือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีหรือเปล่า
เออ
เอ้า
น้องคิดได้จังสิ
เอาอีหลีเด้
คือแนวมาใส่วงใส่หยังจังสิเป็นนิมิตหมายที่ดีของเพชรลำเพื่อนของเฮา
เอ้า เออก็ดีตั่ว อืม
อันนั้นเหรอลูก
ครับ
แม่สิให้เขาดูแลเอาบาดนี้ตรงนั้น
จังสั้นแล้ว
อืม
พัฒนาให้ดีขึ้นบ่ได้พัฒนาให้ย่ำลงครับ
อืม
อ่าแม่น
ถูกต้อง
สรุปแล้วเจ้าโอเคบ่บัด
อีหลีครับ
ก็โอเคอยู่คันเขารับปากว่าสิช่วยแม่หลายทางเดะหนึ่งเทิงเทิงดูแลของให้แม่เทิงขึ้นเวทีหาเงินพร้อม
ครับผม ครับผม
ถึงถึงไอ้สาย
ร้องรำพร้อมเดะห่าเที่ย
พวก
พี่น้องแฟนคลับให้มาลงมาลัยมาก็เก็บ
เศร้า
ครับ
ไว้เดะบัดนี้พี่น้อง
พวกอาจารย์นักดนตรีตัวนี้เนาะ
นี่แหละทายาทลำเพลินตัวจริงพี่น้องเบิ่งไว้ครับผม
ดีแหละ คนเฮา
คนถือมา
คนเฮาถ้าบ่ฮักอะจังได๋เขาก็บ่มาอีหลี
ครับ
เทิงลำเทิงเล่นดนตรี
สิ อีหลีเด้ แม่นครับ
เทิงเฮ็ดซาวด์
แม่ให้เพิ่นเฮ็ดหลายหลายอย่างให้เฮ็ดเบิด
เดี๋ยวไหนพ่อให้เฮ็ดเบิดซุอย่างเลย
แม่น
ผสมผสานเบิดซุอย่าง
เพราะว่าจั่งใดก็วงเจ้าของแล้วเดะบาดนี้
ครับผม
นั่นล่ะ
ก็ต้องสั่นแล้ว
เออก็ต้องมาดูแลเพื่อเพราะว่าเพิ่นก็เป็นลูกเพิ่นประสาอันอ้ายกับน้องกันเท่านี้เนาะก็บ่มีแม่ก็บ่มีลูกหลายคนมีเท่านี้
ครับผม ครับ มือตอนนี้เนาะ
อืม
เอาจั่ง
นี่ละ
ก็ต้องมาดูแลให้แม่
ซั้นตั่ว
ครับ
คันว่าจั่งซั้นครับ
ถือว่า
โอเคมา
ครับโอเคครับ
โอเคนะ
โอเคอยู่แล้ว
นี่ละ
แต่ว่าพ่อกับแม่ก็สิสิไปหาเงินทางไหนล่ะต่อ
พยายามหา
บ่มีก็ต้องหาตัว
โอ้ ยไม่คิดยาก
มีคือเอาแล้วครับ
ไม่ปวดหัวอีกแล้ว
มีเขา มีคือเก่านี่
ยังวะ
มามามาสัญญากับพี่น้องก่อนบาดนี้
เอาต้นขามเปลือกเขาไฟนั่นไป
โอเคแล้วโอเคแล้ว
มามาสัญญา
นั่นเปียง
นั่นน่ะ
นี่ก่อนตัวหน้าพี่น้อง
พ่อกันเนี่ยเอาดีเป็นลิงหลอกเจ้าหยังเดี๋ยว
โอเคแล้ว
บ่มานี่มาบอกดีๆอืมเออ
นี้ เอ๊ะเฮ็ดดีเออ นั่นล่ะ
อันนี้โนสิขึ้นเวทีบ่ะบอกพี่น้อง
พ่อกันแน่นอนอีพี่นี่วะ
อืม EP EP 4นี่
EPC
พอกันแน่นอนครับ EP 4ครับ
จุดเพชร
ไปเจ็ดเป็ด
ใส่ชุดเพชรขึ้นกับไดมอนด์บาดนี้
บอด
อ่าคู่แล้ว
โอ้
อ่าเพราะว่าเพราะว่า
ยสุดยอดเลยพี่น้องบ้าน
เอา
แม่แม่ว่าแม่บอกก็ไดมอนด์แต่ใดได้ว่าหันไดมอนด์มานี่โนก็ต้องขึ้นเวทีนำกัน
โอ้ หุ่นซ้ำกันนะก็ไดมอนด์ไหม
แม่วาจั่งซี้เพราะว่าพี่ไดมอนด์เป็นพี่เพิ่นปีหนึงแต่ว่าแม่สิให้
ครับผม ครับ
ซ้ำรุ่นเดียวกันแหละ
เป็นหมู่กันให้เป็นเสี่ยวกัน
อืม
การเปรียบได้มวยก็ถือคู่พอดีพี่น้อง
อ่า
อืมนี่หรือ
แต่ว่าขึ้นนำกัน
คู่จิ้นแล้วลูกนี่เนี่ยโอ
คู่กินคู่
บัตร
เคเลย
กิน
โอเค เรียบร้อยบัตรที่นี่ทั้งพี่ได้กองแล้วทั้งพูดเอากองหยัง
เอากวางเงาไปเลยพี่น้องปัญหาเงาบ่มีงานแล้ว
เออ ไป เอาสิเอาสิกันกองเหย้าลูก
อันนี้ครับ ครับ
กันกองเหย้าจังว่ากันโอเค
จังว่ากันโอ้
เออโอเคหมดหมด
พอแล้ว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  เอาสรุปแล้วโอเค เอา
เฮ้ยเรานะ
โอ้ย มันก็คนละกองเนาะ
ไปไป